กิจกรรม PVP ดวลดาบ PVP ใหม่ map ดวลดาบ map ที่จะทำให้คุณสนุกไปกับการต่อสู้ ระยะเวลากิจกรรม 2 กันยายนถึง 4 กันยายน ชนะรับไปเลยของรางวัลมากมาย กรอบรูป PVP พิเศษ skin Dragon Sky ชิ้นส่วนสัตว์ขี่ดอกไม้ในเมฆ ถั่วมินิ และรางวัลอันดับอื่นๆอีกมากมาย วิธีเข้าร่วมสนุกน้องๆ สามารถกดที่ไอคอนดาบ PVP ขวามือด้านบน แล้วกดเข้าสู่กิจกรรม ดาบของคุณคือดาบที่แข็งแกร่งที่สุดหรือไม่ มาประลองกันได้ใน map ดวลดาบถึง 4 กันยายนนี้
Mini World เกม sandbox 3D เล่นฟรี โหลดเลย